ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทางด้านของบุ๋มปนัดดานะคะออกมาประกาศข่าวดีค่ะว่าเธอเนี่ยตั้งท้องลูกคนที่สามได้ห้าเดือนแล้วนะคะเห็นหน้าทางด้านของก๊อตอาทิตย์แล้วเนี่ยโอ้โหรู้เลยว่าภูมิใจกับผลงานตัวเองสุดๆเลยแหละค่ะก็ถือได้ว่าเธอเนี่ยเก็บความลับเก่งจริงๆดูไม่ออกเลยคุณผู้ชมค่ะสำหรับทางด้านของบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เธอตั้งท้องน้องอเล็กซ์นะคะลูกชายเนี่ยก็ไม่ได้บอกใครเลยเหมือนกันแถมยังลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออีกต่างหากค่ะและแน่นอนว่าทางด้านของแม่บุ๋มเนี่ยก็มีการคลอดน้องอเล็กซ์นะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตอนนี้น้องอเล็กก็อายุใกล้สองขวบแล้วคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเห็นทีจะเรียกว่าน้องอเล็กซ์ก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องอเล็กซ์นะคะกำลังจะเป็นพี่ชายต้องเรียกว่าเอ๊ะพี่อเล็กซ์แล้วเนาะคือแม่บุ๋มเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกคนที่สามค่ะงานนี้นะคะทางด้านของพี่อเล็กซ์เองเนี่ยก็มาตรวจครรภ์คุณแม่ด้วยตัวเองเลยว่าเอ๊ะตกลงคุณแม่เนี่ยท้องจริงหรือเปล่าตัวเองจะได้เป็นพี่ไหมนะคะแล้วแน่นอนค่ะว่าเห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วอบอุ่นบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะทางด้านของแม่บุ๋มเองเนี่ยก็เลยมีการออกมาแจ้งข่าวนี้ผ่านทาง อินสตาแกรม นะคะว่าท้องได้ห้าเดือนแล้วค่ะส่วนคุณพ่อเนี่ยก็ภูมิใจกับผลงานตัวเอง <laughs> ฮ่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครสังเกตดิฉันเนี่ยจะมีแฮชแท็กก็คือ ยี่สิบ ดับเบิลยู เค ยี่สิบ week อะไรแบบนี้แฮชแท็ก สิบเก้า ดับเบิลยู เค อะไรแบบนี้แอบบอกมานานแล้วนะก่อนจะมีการลงคลิปของน้องอเล็กซ์ค่ะแล้วก็ระบุข้อความอีกว่าพี่อเล็กซ์เนี่ยตรวจเองเพื่อความแน่ใจว่าได้น้องชัวร์ๆอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าวไทยนิวส์เองต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณบุ๋มปนัดดาด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ